ที่ฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกแพทองธารชินวัตรนะครับโดยพุ่งเป้าหลักไปที่ตัวนายกรัฐมนตรีนั้นมันมีมิติทางการเมือง ในหลายประเด็นด้วยกันที่จะต้องประเมินหรือวิเคราะห์กันนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับข้อหาเนี่ยแน่นอนแหละครับว่า เท่าที่ดูญัตติเนี่ยนะครับมีถึงสิบห้าประเด็นนะครับคร่าวๆแบบในรายละเอียดเนี่ยก็คือหนึ่งนะครับ ไม่มีคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรีสองไม่มีความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งนะครับสามขาดภาวะผู้นำสี่ขาดวุฒิภาวะ ห้าขาดความรู้ความสามารถ หกขาดเจตจำนงในการบริหารราชการแผ่นดิน เจ็ดจงใจลอยอยู่เหนือปัญหา แปดไม่มีความรับผิดชอบต่อตำแหน่งหน้าที่เพียงพอนะครับ เพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองบิดาและครอบครัวพวกพ้องนะครับเก้าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ สิบโกหกหลอกลวงไม่ดำเนินการตามนโยบายที่ให้สัญญาไว้กับประชาชนสิบเอ็ดเป็นนั่งร้านช่วยเหลือต่างตอบแทนกลุ่มบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยสิบสองบริหารบ้านเมืองผิดพลาดล้มเหลวอย่างร้ายแรงนะครับ ในแทบทุกด้านนะครับ สิบสามนะครับปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับ สิบ สี่ แต่งตั้งบุคคลที่ขาดความเหมาะสมขาดความรู้ความสามารถไม่มีซื่อสัตย์ นะครับ ไปเป็นรัฐมนตรีหรือตำแหน่งสำคัญอื่นสิบห้าสมัครใจยินยอมให้นายทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดาชี้นำชักใย ทั้งสิบห้าประเด็นนี้แน่นอนแหละครับว่าดูเหมือนว่า จะมีการพุ่งเป้าไปที่นายกรัฐมนตรีคนเดียวแต่ว่าถ้าดูตามประเด็นต่างๆก็อาจจะมีการลากโยงไปยัง รัฐมนตรีกระทรวงอื่นๆด้วยแต่ว่าพยายาม อภิปรายไปเพื่อให้เห็นว่านี่คือต้องเป็นความรับผิดชอบของคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวนะครับนั่นคือประเด็นในเรื่องของการที่ฝ่ายค้านได้ยื่นญัตติเอาไว้นะครับ ก็เข้าใจว่าในการอภิปรายเนี่ยก็จะเริ่มกันจริงๆก็คือวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมในระหว่างนี้ก็อาจจะให้ทั้งสองฝ่ายนะครับได้ไปเตรียมประเด็นและก็ได้เตรียมความพร้อมในการชี้แจงในการที่จะรับมือนะครับแต่ว่าเท่าที่เรามาประเมินกันเนี่ยนะวิเคราะห์กันนะว่าการพุ่งเป้าไปที่ตัวนายกรัฐมนตรีเพียงผู้เดียวเนี่ย ฝ่ายค้านหวังผลไหมครับแน่นอนแหละครับฝ่ายค้านเนี่ยก่อนหน้านี้ก็พูดมาตลอดว่าจะลากโยงบรรดารัฐมนตรีต่างๆเนี่ยเข้ามาด้วย ไม่ใช่เหตุผลเพียงเพราะว่าข้อสอบรั่วแต่ว่าตั้งใจจะ ดิสเครดิตแน่นอนแหละครับว่าตั้งใจจะ ถล่มคุณแพทองธารแน่นอนเพราะว่าคุณแพทองธารเนี่ย ตัวนายกเนี่ยก็เป้าก็คือ ยังเป็นผู้นำของพรรคเพื่อไทย ซึ่งจะต้องไปต่อสู้กับพรรคฝ่ายค้านในการเลือกตั้งครั้งหน้าฉะนั้นเนี่ย การที่พุ่งเป้าไปตัวนายกรัฐมนตรีก็แน่นอนว่าต้องทำให้พรรคเพื่อไทยเสื่อมลงนะครับในขณะเดียวกันก็หวังผลให้พรรค ร่วมรัฐบาลเองแตกคอกันโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยที่มีประเด็นกัน ในหลายหลายเรื่องนะครับนะครับตั้งแต่เรื่องของ ความขัดแย้งกันในเรื่องของ ที่ดินนะครับ ของคุณอนุทินนะครับเรื่องการตรวจสอบสวนะครับเรื่องของ ที่ดินอันพายเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องรัฐธรรมนูญนะครับนี่คือประเด็นที่กำลังที่จะต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงกับพรรคภูมิใจไทยฉะนั้นเนี่ยการที่ พรรค ประชาชนนะครับซึ่งเป็นแกนนำหลักในพรรคฝ่ายค้านเนี่ยต้องการที่จะ ทุบ นะครับ ตัวนายกรัฐมนตรีหรือคุณอุ๊งอิ๊งแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยก็แน่นอนแล้วครับว่าหวังว่าให้พรรค ร่วมรัฐบาลนั้นแตกคอกันแต่ถามว่าเราจะไม่ไปเข้ากันวันนี้ถามว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่าง คุณอุ๊งอิ๊งนะครับพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณกับพรรคภูมิใจไทยคุณเนวินชิดชอบและก็คุณอนุทินเนี่ย มันถึงขั้นว่าจะต้องแตกหักกันเลยหรือไม่อย่างไรในการโหวตในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้ามองณขณะนี้ฟันธงได้เลยว่าผมก็เชื่อว่าพรรคภูมิไทยเอง ยังไม่กล้าที่จะโหวตคว่ำคุณแพทองธารนะครับนี่คือในทางการเมืองทำไมถึงภูมิใจไทยถึงยังไม่กล้าเพราะเท่าที่ดูเสียงจำนวนเสียงเนี่ยณเวลานี้นะครับแม้ว่าภูมิใจไทยพรรคเดียวนะ จะโหวตคว่ำนะครับโหวตสวนเลยไม่ไว้วางใจคุณแพทองธารซึ่ง เสียงเนี่ยนะครับมันไม่พอถ้าดูตามนี้เพราะว่าเสียงของรัฐบาลเวลานี้ถ้าเราดูเนี่ยนะครับประมาณสามร้อยยี่สิบกว่าคะแนน เสียงนะครับถ้าภูมิใจไทยหายไปเจ็ดสิบเนี่ยนะครับโอ้ก็ยังเหลืออยู่ประมาณสองร้อย สี่สิบกว่านะครับต้นๆนะครับ มันก็เลยทำให้เสียงของรัฐบาลเนี่ยซึ่งเวลานี้องค์ประกอบของนสเนี่ยมีประมาณสี่ร้อยเก้าสิบสามเสียงนะครับถ้า คุณแพทองธารจะต้องพ้นจากตำแหน่งเนี่ยจะต้องมีเสียงไม่ไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่งซึ่งแน่นอนแหละครับว่าถ้าแม้ว่าภูมิใจไทยออกไปเจ็ดสิบเสียงเนี่ยนะครับ ก็ยังทำให้ เสียงที่หนุนคุณอุ๊งอิ๊งอยู่เนี่ยยังเกินอยู่ ฉะนั้นเนี่ยวิธีเดียวนะครับที่ พรรคภูมิใจไทย จะทำให้ คุณอุ๊งอิ๊งหลุดจากตำแหน่งได้คือต้องไปหาพันธมิตรมา พันธมิตรที่ว่านี่ก็คือพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันคือพรรค รวมไทยสร้างชาติ พรรคประชาธิปัตย์นะครับถ้าดูนานาทีนี้เนี่ยนะครับรวมไทยสร้างชาติก่อนหน้านี้มีกระแสเรื่องความแตกแยกกันอยู่ฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณคุณพีรพันธ์ก็ยังดีกันอยู่นะครับและก็อีกอีกขั้วหนึ่งในพรรครวมไทยสร้างชาติเองก็มีสัมพันธ์ดีกับคุณทักษิณเหมือนกันฉะนั้นก็ไม่ง่ายนะครับว่าพรรคภูมิใจไทยจะไปเอาพรรครวมไทยสร้างชาติมาเป็นพันธมิตรและก็จับมือกัน เพื่อคว่ำคุณอุ๊งอิ๊งนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ นอกจากพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วเนี่ยนะจะต้องเอาพรรคประชาธิปัตย์มาอีกพรรคหนึ่งนะครับเพื่อเอามาร่วมมือกันสามพรรคเนี่ยแล้วก็คว่ำคุณอุ๊งอิ๊งแต่นั่นหมายความว่าการคว่ำดังกล่าวเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ง่ายนะครับถ้าคว่ำได้นะครับมันก็จะทำให้ เกิดการสรรหานายกใหม่ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งหลุดไปปุ๊บเนี่ยต้องหาสรรหานายกใหม่ถามว่า คุณ ใครล่ะครับที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าดูตามรายนี้ก็มีคุณอนุทินนะครับมีคุณชัยเกษมนะครับมีคุณพีรพันธ์นะครับที่ยังอยู่ในขั้วมีบิ๊กป้อมที่ยังอยู่ในลาย บัญชีรายชื่อที่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้แต่ถ้าดูตาม เสียงสนับสนุนกันแล้วนะผมก็เชื่อว่า วันนี้ พรรคร่วมต่างๆนะครับยังไม่พร้อมที่จะแตกหักกับพรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเวลานี้เนี่ย ถ้าภูมิใจไทยออกไปพรรคเดียว ก็โค่นไม่ได้ แต่ถ้าภูมิใจไทยออกไปแล้วหนีบประชาธิปัตย์ไปด้วย หนีบคุณพีรพันธ์ไปด้วย ล้มได้แต่ล้มได้แล้วไงล่ะครับล้มได้แล้วคุณอนุทินจะเป็นนายกเหรอบิ๊กป้อมจะเป็นนายกเหรอ หรือคุณพีรพันธ์จะเป็นนายกเหรอ ถ้ารวมกันแค่นี้เสียงไม่พอ แม้ว่า พรรคประชาชนจะเป็นฝ่ายค้านแต่พรรคประชาชนเองก็ย่อมจะไม่หนุน พรรค ภูมิใจไทยหรือคุณทินเป็นนายก หรือจะหนุนบิ๊กป้อมเป็นนายกหรือหนุนคุณพีรพันธ์เพราะที่ผ่านมา ทั้งสามพรรคเนี่ยนะครับเดินคนละทางกับพรรค ประชาชนและพรรคประชาชนนั้น ก็มีท่าทีชัดเจนว่า จะเดินหน้าเพื่อไปสู่การเลือกตั้งเท่านั้นนั่นหมายความว่าถ้าคุณอนุทิน นะครับ ต้องการจะหักกับเพื่อไทย ก็ เท่ากับว่าเดินเกม ยุบสภาเพราะไม่มีวันเลยละครับว่าจะไปหวังพรรคสีส้มมาหรือพรรคประชาชนมาให้หนุนให้คุณอนุทินเป็นนายกหรือหนุนให้บิ๊กป้อมเป็นนายกหรือหนุนให้คุณพีรพันธ์เป็นนายกอันนี้เป็นไปได้ยาก หรือถ้าดูดกันจริงๆนะครับไม่ได้มาในนามพรรคประชาชนดูดกันไป พรรคประชาชนอาจจะก็ได้ไม่เกินห้าคนสิบคนด้วยซ้ำไปในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าแผนนี้คุณทักษิณก็ต้องประเมินออกเพื่อไทยก็ต้องประเมินออกนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้า ระหว่างทาง คุณอนุทินเดินเคลื่อนเพื่อจะล้มคุณอุ๊งอิ๊งนะครับแน่นอนว่าฝ่ายคุณทักษิณเขาก็ต้องป้องกันการเมืองเวลานี้มันไว้ใจใครกันไม่ได้นะครับถ้าทำแล้วพรรคเดียวไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะ การเคลื่อนจะไปเอาพรรคอื่นมาเป็นแนวร่วมเพื่อจะล้มกันเนี่ย มันก็ย่อมทำให้อีกฝากหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะรู้ทันได้และอีกฝากหนึ่งก็จะทำเกมในลักษณะเดียวกันคือดึงกลับดูดกลับผมว่างานนี้การอภิปรายรอบนี้นะ การเกลียดกลัวก็คงจะสะพัดหน้าดูเหมือนกันนะครับเพื่อไม่ให้คนของตัวเองต้องถูกดูดไปหรือ อีกทางหนึ่งก็ต้องดึงพรรคอื่นเข้ามาอยู่ด้วยอะไรต่างๆเนี่ยการแจกกล้วยก็คงสะพัดหน้าดูเหมือนกันนะครับในทางการเมืองมองเห็นเป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่า ถามว่าโอกาสที่ ภูมิใจไทย จะแตกหักออกไปจะโหวตคว่ำอะไรต่างๆผมว่าถึงนาทีนี้ยังไม่กล้า ก็อาจจะอยู่รวมกับเพื่อไทยไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าออกไปก็แน่นอนว่าเกมยุบสภาอาจจะเกิดขึ้นเร็วนะครับแต่ว่าออกไปเพื่อจะไปตั้งรัฐบาลจะไปเป็นนายกเองคงยากนะครับเพราะว่าดูปัจจัยแล้วพรรคร่วมอื่นๆหาเสียงเนี่ยคงได้ยากเหมือนกันแต่ถามว่าเอาละ ถ้าภูมิใจไทยยังไม่ออกก็อยู่กันไปอย่างนี้นะครับอยู่กันไปจน เกิดเหตุการณ์ในลักษณะว่าเอาละเพื่อ ถ้าคุณยิ่งรอดไปได้นะครับแน่นอนการปรับครม.ก็คงจะเกิดขึ้นการตอบแทน พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งอาจจะขอโควต้าเพิ่มขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับในขณะเดียวกันก็ต้องดูว่า เสียงของภูมิใจไทยนั้น พลึบให้หมดไหมทั้งเจ็ดสิบเสียงหรือหกสิบเก้าเสียงนะครับให้กับ คุณอุ๊งอิ๊งหรือเปล่าหรือระหว่างทางมีงอแงอะไรหรือเปล่าตรงนี้เองก็อาจจะ มีการพิจารณาดูกันนะครับถ้าเกิดอาการงอนแง่นมาไม่ครบ อะไรต่างๆการปรับครม.การเปลี่ยน ของพรรคภูมิใจไทยก็อาจจะมีสูงอยู่เหมือนกันแต่ถามว่าทั้งหมดเนี้ยมันจะไปกระทบ ต่อเรื่องของเกมใหญ่เรื่องสวด้วยหรือไม่นะครับผมว่ามันคงไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่นะครับมันอาจจะเกี่ยวกันนิดๆก็คือเรื่องของสวที่ ดี เอส ไอ จะชี้ขาดกันที่บอร์ด ดี เอส ไอ จะพิจารณากันในวันที่หกมีนาคมนี้นะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ย ยังไงเสียเนี่ยครับก็ ประนีประนอมกันยากนะครับเพราะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยแน่นอนมีการเดินหน้านะครับสวก็จะประกาศฟ้อง นะครับบอร์ด ดี เอส ไอ ก็ถ้า ไม่ ลงมติให้เป็นคดีสอบเป็นคดีพิเศษ ก็อาจจะทำให้รัฐบาลนี้เสียหน้าและรัฐบาลอาจจะถูกมองเลยนะครับว่า ไม่สามารถบังคับบัญชา หัวหน้าส่วนราชการได้เพราะว่าบอร์ด ของ ดี เอส ไอ เนี่ยครับส่วนใหญ่เป็นหัวหน้าส่วนราชการฉะนั้นถ้าถ้าบอร์ดมีมติดังกล่าวไม่ ให้การหัวเลือกเลือกตั้งหัวสว เป็นคดีพิเศษนะครับไม่ได้เป็นคดีพิเศษแน่นอนว่ารัฐบาลเองก็คงจะ รัดสั่งพอสมควรและ และจะทำให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยโอ้น่าดูเหมือนกันเพราะว่าถ้าบอร์ด ดี เอส ไอ ไม่รับขึ้นมาในวันที่ หกมีนาคมนะครับ ก็มันเท่ากับเห็นว่าศูนย์ราชการต่างๆจะไม่เอาด้วยกับรัฐบาล และ โอกาสที่ข้อมูลจากศูนย์ราชการจะไหลไปให้ฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็เยอะนะครับแต่อย่างนั้นมันก็เลยทำให้เห็นว่าเรื่องนี้แม้ว่าจะไม่เกี่ยวพันกันโดยตรงแต่ก็มีสัญญาณการเมืองที่เกี่ยวข้องกันพอสมควรสำหรับประเด็นที่จะต้องจับตามองในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับก็จะมีเรื่องสนามกอล์ฟอันพายนะครับ เรื่องชั้นสิบสี่ ที่ คุณเสรีพิสุทธิ์นะครับมอบให้กับพรรคก้าวไกล มอบข้อมูลให้นะครับ ไม่ มีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยของชั้น สิบสี่ อันนี้ก็ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องความมั่นคงทางภาคใต้เรื่องคดีความมั่นคงต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เรื่องพื้นที่ทับซ้อนนะครับ และก็ เรื่องของ สนามกอล์ฟอันพายนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นไฮไลท์สำหรับการอภิปรายและรวมถึงเรื่องการ ทุจริตนะครับแล้วก็ต่างๆนะครับที่ฝ่ายค้านตั้งเป้าว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับซึ่งนี่คือสรุปให้เห็นภาพคร่าวๆรวมๆสำหรับ เรื่องญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ